สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้ป้ากิ๊กจะพามาปลูกผักบุ้งจีน ผักบุ้งอินทรีย์นะคะ ปลูกยังไงให้ผักบุ้งงามต้นใหญ่ต้นอวบโต บางคนก็ปลูกแล้วแคระแกร็นไม่แข็งแรง ใบเหลือง คือเขาขาดธาตุอาหารแล้วก็วิธีปลูก ปรุงดินอะไรไม่ถูกต้องนะคะ ก็หลากหลายหลายอย่าง ที่จะทำให้ผักของเราไม่งาม ก็มีสาเหตุมาเยอะแยะเลยค่ะ แต่วิธีที่ป้ากิ๊กปลูกเนี่ยมันก็โอเคนะคะ ได้ผล เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ แช่เมล็ดผักบุ้งก่อนค่ะ หนึ่งคืนป้ากิ๊กจะไม่บ่มนะคะ แช่ให้เมล็ดผักบุ้งเขาพองตัวก็พอละ หรือว่าจะบ่มก็ได้ตามใจค่ะ ใครอยากบ่มก็บ่ม อันนี้บ่มไว้ ปลูกไปแล้วแล้วก็เหลือปลูกเมื่อวานนี้ค่ะ ยาวเฟื้อยเลย อันนี้จะปลูกยากจะต้องเอารากเขาแหย่ลงไปนะคะ ถ้าเป็นเมล็ดอย่างเงี้ย เราไม่ต้องแหย่ละวางลงไปเลย เดี๋ยวจะเทน้ำออกก่อนค่ะ แช่ไว้หนึ่งคืนละ เราก็จะปลูกเลยนะคะ วิธีปลูกของป้ากิ๊กวันนี้จะพาปลูกใน นี่ค่ะ ถาดไข่ ถาดไข่ อาจจะไปขอมาจากร้านที่เขาขายไข่ หรือว่าเราซื้อมาไว้กินนะคะ จากห้างจากแมคโครจากร้านขายไข่เขาจะใส่ให้เรามาแล้วก็เก็บไว้เอามาทำถาดเพาะ อันนี้เราก็ดูถาดของเราถ้าใหญ่ไปเราก็ตัดออกสักหน่อยหนึ่งริมริมออก เพื่อที่จะวางลงไปได้ ใครไม่ปลูกในถาดไข่เดี๋ยวก็จะมีวิธีให้ดูอีกนะคะ เอาริมริมออกสักหน่อยหนึ่ง ถ้าถาดใบใหญ่กว่านี้ก็ดีค่ะ ก็วางลงไปเลย ทีนี้วิธีวางเราจะต้องใส่ดินที่ถาดข้างล่างก่อนนะคะ อันนี้เราวัดให้ให้ลงไปได้เหลือด้านนี้ เหลือด้านนี้อีกหน่อยนึง ก็ตัดให้ลงได้กันแล้วกันถาดถ้าถาดใบใหญ่กว่านี้ยาวกว่านี้ก็ได้นะคะ เราก็ใส่ดินไป ใส่ดินไปให้เต็มถาด อ่ะโอเค แค่นี้ได้แล้วค่ะ เพราะว่าเราจะต้องใส่ดินข้างล่าง ทำไมต้องใส่ดิน ถ้าเราไม่ใส่ดินนะคะ เวลาต้นผักบุ้งงอก รากเขายาวลงไปข้างล่างเนี่ย เขาไม่มีดินหยั่ง ก็จะทำให้รากไม่สมบูรณ์ลอยอยู่ แล้วก็ตรงเนี้ยมันไม่มีธาตุอาหารเนาะ ถ้าใส่ดินก็จะได้ธาตุอาหารด้วย เราก็เอาดินใส่ลงไป ส่วนดินนะคะ อาจจะเป็นดิน ที่ซื้อมาก็ได้ค่ะ แล้วก็ผสมปุ๋ยคอกหรือว่าธาตุอาหารสักหน่อยนึง เนี่ยป้ากิ๊กก็จะใส่ปุ๋ยปุ๋ยหมักนะคะ ปุ๋ยคอกก็ได้ ปุ๋ยหมักก็ได้ค่ะ ผสมไป ไม่ต้องผสมตัวอื่นนะคะ เอาดินอย่างนี้แหละ เพราะว่าผักบุ้งชอบดิน ชอบดินแน่นๆ ดินออกขี้โคลนนิดๆ ไม่ต้องใส่แกลบดำ ไม่ต้องใส่ขุยมะพร้าว เป็นดินขุดตามสวนตามบ้านก็ได้ค่ะ ผักบุ้งชอบดินแน่นๆ ดินร่วนซุยไม่เก็บน้ำ ผักบุ้งจะไม่ชอบนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องปรุงให้เขา บางคนคิดว่าดินร่วนซุยดีใส่ขุยมะพร้าวไปเยอะหน่อย ใส่แกลบดำหน่อย เขาไม่เก็บน้ำ ทำให้ผักบุ้งเหี่ยวเร็วค่ะ รดเช้าเย็นไม่ถึงเย็น เอาเหี่ยวอีกละ อากาศร้อนๆ เขาไม่เก็บน้ำ เพราะฉะนั้นให้ใช้ดินแน่นๆอย่างนี้แหละ ใส่ไปเลยนะคะ รอง โอเค วางได้ละ อันนี้ก็มีรากให้ผักบุ้งอยู่ หาอาหารได้ค่ะ เวลาเขา งอกขึ้นมา ทะลุถาดไข่ลงไป โอเค ส่วนถาดไข่ เราก็ใส่ไปเลย ไม่ต้องไปทำอะไรเขา ที่จริงเอาด้านนี้ลงก็ได้นะคะ รากจะได้แหย่ แต่ว่า ทำให้ดู แต่ว่าถาดไข่เนี่ยป้ากิ๊กปลูกยังไงก็ได้ คือ อันนี้รูอยู่ข้างล่างเขาจะได้แหย่ลงไป เขาเปื่อยค่ะ เวลารดน้ำ เขาจะนุ่มหมดเลย แล้วก็รากพืชสามารถที่จะชอนชัยลงไปได้ เนี่ยอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ได้ทั้งสองด้านนะคะ แต่ด้านนี้จะได้รูน้อยหน่อย เพราะว่าอันนี้อยู่ข้างบนเยอะ คว่ำลงไปจะได้รูตรงนี้เยอะ อันนี้ก็ทำให้ดูสองแบบ ได้ทั้งสองด้าน แค่นี้เราก็ หยอดเมล็ดลงไปได้เลย เนี่ยตามระหว่างรูอย่างนี้ ช่องอย่างนี้นะคะ ดูช่องเขา เจาะอย่าให้ตรง ก้นของถาดค่ะ ให้ได้รูระหว่าง ช่องพอดี เสร็จแล้วก็หยอดเลยนะคะ หยอดหลุมละ ถ้าอยากให้ผักบุ้งต้นโตๆสวยๆ ก็อย่าใส่เยอะค่ะ หลุมละสามเมล็ดก็พอละ ถ้าใส่เยอะ ผักบุ้งขึ้นเยอะต้นก็จะเล็ก อันนี้ก็อาจจะมีไม่งอกบ้างเนาะ แต่ถ้าเราแช่ที่ออกรากก็จะเห็นชัดเจนเลย หลุมละสามต้นสามเมล็ด เพราะว่ามีรากให้เราเห็นหมดแล้ว อันนี้ก็อาจจะเผื่อไว้มั่งก็ได้นะ ถ้าผักบุ้งใครคิดว่าอัตราการงอกของที่ซื้อมาไม่ค่อยจะดีเก็บไว้นาน ใส่ไปสี่ห้าเมล็ด เดี๋ยวค่อยถอนออกก็ได้ถ้าออกเต็ม แต่ถ้า สองสามเมล็ดก็ไม่ต้องถอน ถ้าเขางอกสองสามเมล็ดเดี๋ยวเนาะ นี่ก็ใส่ไปจนครบ ได้หลายถาดที่เหลือ ป้ากิ๊กก็จะเอาไป หยอด ในถาดเลยก็ได้ค่ะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ ต้องการให้ผักบุ้งต้นใหญ่ต้นอวบควบคุม ดูแลง่ายนะคะ ปลูกเป็นหลุมๆอย่างเงี้ย โอเค แล้วก็ปิดเลย ใช้มือนี่แหละขยุ่มปิด ทีนี้ก็รดน้ำ ผักบุ้งที่ชอบแดดนะคะ ไม่ต้องเอาไว้ในร่ม โต๊ะเปียกก็ไม่เป็นไรค่ะ เป็นกระเบื้อง เดี๋ยวยกไปวาง ที่พื้นดิน แล้วก็รดให้ชุ่มๆกว่านี้ก็ได้นะคะ อย่าลืมว่าผักบุ้งต้องการน้ำมาก เพราะฉะนั้นอย่าให้ดินแห้งค่ะ รดเช้ารดเย็น ใครอยู่บ้านกลางวันด้วยก็ยิ่งดีงอกเร็วมาก ทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูถาดที่เพาะไปแล้วนะคะ งอกแล้ว อันนี้เป็น ถาดเก่านะคะ กระบะเก่า ป้ากิ๊กก็จะเอาตัวนี้มาปลูก เอาผักออกก่อนแล้วก็เอาดินใหม่ใส่เข้าไปเพิ่มเข้าไป เพราะว่าปลูกผักพวกนี้อายุสั้น ปลูกแป๊บเดียวค่ะ ประมาณสักเดือนเศษๆ ปลูกทิ้งไว้ข้างบ้านนะคะ ก็มีผักอินทรีย์กิน กระบะนั่นมั่งกะละมังนี้มั่ง ตะกร้านู้นมั่ง อันไหนว่างก็หย่อนหย่อนหย่อนไว้ ต้นกล้ามีก็เอาไปจิ้มจิ้มจิ้มไว้ เนี่ยเราก็จะมีผักกินตลอดค่ะ อันนี้ก็ตัดไปเป็นดอกหมดละ ป้ากิ๊กตัดไปนึ่งกินหมดละ เนี่ย อันนี้กินเป็นผักสดได้นะคะ อ่อนๆ เราจะใช้ถาดใบนี้ละปลูกถาดเก่า วิธีก็คือ ดึงต้นกล้าออก แล้วก็เติมดินเข้าไป เพราะว่าดินเนี่ยยังไม่จืดแค่เดือนเดียวนะคะ ถ้าสี่ห้าเดือนนี่ก็ต้องเอาไปตากแดดแล้วก็เอามาปรุงใหม่เนี่ย ใบฉำฉาใบอะไรยังย่อยสลายไม่หมดเลย ดินยังใหม่อยู่ ป้ากิ๊กก็จะใช้ตัวนี้แหละ ไว้ข้างล่างเขา ร่วนซุย ดินที่เราปรุงนะคะมันจะไม่แน่น จะร่วนซุยหมด เราก็เติมดินของเรา ที่เรา เอาปุ๋ยคลุกกับดินดินถุงนะคะ ดินกระสอบ เป็นดิน ส่วนมากจะเป็นดินเน้นดิน เติมปุ๋ยคอกเข้าไปปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ ใส่เข้าไป นี่เราก็จะมาปลูกแล้ว ไม่ต้องใส่เต็มเหลือพื้นที่ไว้รดน้ำจะได้ขังน้ำ ทีนี้การปลูกนะคะ เราก็ เอาดูนะ จะให้ดูรากของเขา ปลูกในเนี้ย นี่ค่ะ รากโผล่ละ ง่ายมากค่ะ แค่หยิบอย่างนี้ก็หลุดละ เป็นเบ้าออกมาเลยค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยนะคะ วางลงไปแค่นี้เสร็จ อันนี้ก็ปล่อยย่อยสลายไป นี่ค่ะ รากยาวเลย เอาสักสามแถว โตเร็วค่ะอย่างเงี้ย ไม่มีการชะงักการเจริญเติบโต ไปทั้งเบ้าอย่างนี้เลย ถาดไข่นี่มีประโยชน์นะ นอกจากผักบุ้งแล้วเป็นผักชีก็ได้นะคะ ผักชีผักกาด ได้หมดค่ะ กวางตุ้งฮ่องเต้ ผักกาดขาว หยอดอย่างนี้ได้หมดนะคะ ทำให้เราปลูกง่าย ง่ายต่อการปลูกจริงๆ รดน้ำแป๊บเดียวเดี๋ยวก็โตละ ปลูกเสร็จแล้วนะคะ นี่ยังเหลืออีกค่ะ ได้อีก ถาดหนึ่งนะคะ เห็นไหม ปลูกปุ๊บงามปั๊บเลยนะคะ อย่างนี้น่าปลูก ไปวางไว้กลางแดดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวจะเอาที่ปลูกแล้วให้ดูอีกที่โตแล้ว โอ้ป้ากิ๊กนี่ก็เยอะแยะไปหมดเนาะ วันๆก็อยู่กับผักนี่แหละ นี่ค่ะ สูงละ เห็นไหม ถ้าโตขึ้นมานะคะ เราก็ดูว่าต้นไหนแคระแกรนแล้วก็ดึงออก เอาแต่ต้นอวบๆงามๆไว้ ไม่ต้องให้แน่นหนาเขาก็จะงามค่ะ ทีนี้วิธีดูแล ดูแลรักษา เห็นนะคะ อีกวิธีหนึ่งให้ดูก่อน นี่ค่ะที่เหลือไปหยอดถาดหลุมอย่างนี้ก็ได้นะคะถาดหลุมก็ตักได้แต่ว่าถาดหลุมนี่จะอยู่ได้ไม่นานนะ เพราะว่าพื้นที่จำกัดรากเข้ามาชนข้างล่าง เพราะฉะนั้นก็อย่าให้นาน ก็ประมาณนี้ได้แต่อันนี้ทิ้งไว้ได้ค่ะอันนี้ทิ้งไว้อีกสักสี่ห้าวันก็ยังไหวเพราะว่ารากเขาออกมาหาอาหารข้างล่างได้มีดินรองรับ มันง่ายค่ะสำหรับถาดไข่ แต่ถ้าไปถาดหลุมออกแค่นี้รีบตักออกละเพราะรากจะไปขดอยู่ข้างล่างก็ไม่โต ทีนี้มาดูวิธีดูแลรักษานะคะ การให้ปุ๋ย ให้หลากหลายค่ะผักอินทรีย์อย่าไปให้อย่างเดียวนะคะ คือเขาอาจจะต้องการธาตุอาหารหลายอย่าง เนี่ยบางทีก็มีตัวอะไรมาทำ ไม่ได้พ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ หลากหลายค่ะอันนี้ อี เอ็ม ผสมน้ำรด สมมติว่าวันนี้ อี เอ็ม ไปละเว้นอีกวันหนึ่ง นี่ เครื่องดื่มชูกำลังยี่ห้อไหนก็ได้ ก็ผสมน้ำไปนะคะ หนึ่งฝาต่อหนึ่งบัว บัวเล็กๆเนี่ยป้ากิ๊กใช้บัวเล็กเนี่ยใส่ไปหนึ่งฝาถ้าบัวใหญ่ก็เพิ่มเข้าไปนะคะ หรือว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสลับกันไปค่ะมีตัวไหนก็หยิบรสอย่าให้ขาด หรือว่าน้ำหมักชีวภาพจะเป็นสูตรไหนก็ได้ที่เรามี อันนี้สูตรสิบห้านะคะที่ทำไว้บางทีก็เป็นน้ำหมักชีวภาพในครัว นะหลากหลาย ชนิด มีอะไรก็ใช้ไปค่ะใครมีน้ำหมักอะไรก็ใช้ไปหรือ น้ำหมักขี้วัวนะคะก็สุดยอด ทำเอาขี้วัวแช่น้ำไว้ ก็มาตักผสมน้ำรดรดยังไงก็กะกะเอาค่ะหนึ่งบัวก็อาจจะใส่ไปสัก หนึ่งบัวต่อหนึ่งขัน น้ำหมักขี้วัวนะคะไม่อันตราย เนี่ยผักก็จะงามเนี่ยค่ะผักอินทรีย์ไม่ใช่ว่ารดอย่างเดียวแล้วผักเหลืองผักใบลายผักแคระแกรนไม่โตป้ากิ๊ก คือป้ากิ๊กก็บอกแล้วหลากหลายบางคนเห็นป้ากิ๊กทำ ทำน้ำหมักสารพัดอย่างโอ้ไม่รู้จะเอาสูตรไหนกันแน่ทำไมมันเยอะแยะไปหมดคือทำหลากหลาย มีเวลาว่างอยากทำอันไหนก็ทำไปหรือว่าใครไม่ทำหลากหลายก็ ก็ทำสักสองสามอย่างแต่ว่า อี เอ็ม นี่ควรมีไว้นะคะควรมีไว้ค่ะ อี เอ็ม นะอย่าให้ขาด ใครปลูกผักก็ทำใครทำไม่เป็นไปเปิดดูคลิปป้ากิ๊กนะคะ อี เอ็ม สูตรสองง่ายที่สุดซื้อนมเปรี้ยวมาขวดเดียวน้ำตาลเอาในบ้านแค่นั้นจบค่ะมาทำได้เลย ไม่มีกากน้ำตาลน้ำตาลทรายนั่นแหละ เป็นไงคะปลูกผักอินทรีย์ให้งามไม่ได้ยุ่งยากเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ